สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ มาตรวจดวงในช่วงที่ดาวพุธเดินผิดปกติ ซึ่งจะเดินผิดปกติประมาณ 1 เดือนนะคะ คือ 27 กุมภาพันธ์ถึง 28 มีนาคม แล้วท่านก็จะโคจรนะคะ อยู่ในภพตนุตัวเรากับภพการเงินสลับกันไปมา ซึ่งทั้งสองภพเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นภพที่ดี มองว่าการมาของดาวพุธที่เดินผิดปกติในครั้งนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายนะคะ แต่ว่าสร้างโอกาสให้กันกับคุณค่ะ ก่อนที่ดาวพุธจะเดินผิดปกติเนี่ย ท่านโคจรทับตัวคุณอยู่นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วพอ 27 กุมภาพันธ์ ค่อยเดินหน้าไปที่ภพการเงิน แล้วก็ถอยกลับมาอีกที ที่ภพตนุในวันที่ 16 มีนาคม เพราะฉะนั้นเรื่องของดาวพุธก็จะสัมพันธ์อยู่แค่ 2 เรื่องนี้ค่ะ ก็คือตัวเรากับเรื่องของการเงิน ซึ่งในช่วงแรกตอนที่ยังไม่ผิดปกตินะ คือดาวพุธทับตัวเรา ทับร่วมกันกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ที่ดีนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ดาวพุธจะมาคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความเคร่งเครียด เพราะเสาร์ทับลัคนะคะ เสาร์ทับลัคทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีอ่ะจริงๆเสาร์ก็คือความเครียดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าโชคดีที่คุณเป็นราศีนระก็คือราศีรูปคนเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์ บางทีเราเครียดเหนื่อยหนัก เพราะว่าเราก็อาจจะอยากจะมีตัวตนสร้าง เครือข่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องทำงานหนัก อยากจะมีความเป็นปึกแผ่นก็ต้องแบบ มีความกดดันหรือสร้างความเครียดให้กันกับตัวเองนะคะ พอดาวพุธมานะคะ พุธเป็นดาวธาตุน้ำไงนะคะ เราก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ จากที่ดูแบบจริงจัง ชัดเจน ดุดัน น่ากลัวนะคะ ก็จะมีแบบความเป็นดาวพุธมากขึ้นน่ะ คือเหมือนแบบมีวาทศิลป์ พูดจาดี หรือมันมีเรื่องที่ทำให้เราต้องใช้คำพูดของเรามากขึ้นนะคะ ซึ่งดาวพุธอะมาจากภพมรณะ คือมันเหมือนตัวเราอะต้องเปลี่ยนไป อย่างที่บอกคือเครียดเหนื่อยหนักจริงจัง ก็จะมี การใช้แบบคำพูดมากขึ้น ปกติไม่ค่อยพูดหน้าบึ้งอย่างเดียวนะคะ ก็พูดมากขึ้น เจรจามากขึ้น ออกไปขาย ออกไปสื่อสาร มากขึ้นนะคะ เป็นดาวศุภเคราะห์หน่อย ไม่ใช่เป็นแต่ดาวบาปเคราะห์ แล้วดาวพุธอะก็มาจากภพปุตตะเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีมันเหมือนมันมีคนเข้ามาไงนะคะ คุณอาจจะกำลังแบบทำโปรเจกต์ใหม่ ทำเรื่องอะไรใหม่ๆ เข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆเนี้ยมันก็จะนำพาเรื่องใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆ หน้าที่อะไรบางอย่างเข้ามา ทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากที่แบบจริงจังชัดเจนก็เริ่มแบบมีความอ่อนนุ่มอ่อนโยนนะคะ ดาวพุธกับดาวเสาร์รวมตัวกันเนี่ยมองว่าดีนะ การที่คุณเปลี่ยนไป การที่คุณเจอคนใหม่ๆ การที่คุณมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆเนี่ย มันทำให้คุณ มี การคิดวิเคราะห์นะคะในเชิงของธุรกิจ มากกว่าดาวเสาร์ที่แบบละเอียดถี่หรือกดดัน มีโอกาสในการเติบโต ต่อยอดได้มากขึ้น คือดาวมันสัมพันธ์ดีกับตัวเราอะนะคะ ซึ่งการที่คุณแบบทำแบบเนี้ย พอดาวพุธเดินผิดปกตินะ เขาก็จะเดินเข้าสู่ภพการเงิน ซึ่งเป็นภพที่ดีนะ เลยเหมือนเราเตรียมอะค่ะ เตรียมพื้นฐานของตัวเราไว้อะนะคะ เตรียมกลุ่มสังคม เตรียมโปรเจกต์ใหม่ๆ เตรียมเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการค้าการติดต่อ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่เราอะจะได้คุณจากสิ่งนี้ เพราะดาวพุธจะไปอยู่ในภพการเงิน ทำให้เรามีโอกาสได้เงินไง พอเรามีความรู้มากขึ้น เราเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น เราเข้าถึงคนอื่นมากขึ้น มันก็จะเป็นโอกาสในการแบบสร้างรายได้ สร้างตัวตนก็ได้อะ สมมติคุณไม่เคยชอบขายเนี่ย พุธคือการสื่อสารใช่ไหม พอคุณไปทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งงานใหม่ๆนั้นก็อาจจะเป็นงานขายก็ได้ ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเปลี่ยนแปลงตัวเองก็นำมาซึ่งรายได้ให้กันกับตัวเรา ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่ชำนาญ บางทีมันไม่ใช่ตัวเรานะ เพราะพื้นดวงของคุณน่ะ เกษตรเจ้าเรือนคุณคือราหูไง ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะ เราอาจจะแบบเป็นคนไม่ชอบแบบ พูดมากอะ ชอบทำจริงจัง ชอบแก้ปัญหามากกว่าไปชอบแบบ เสนอหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่มันเหมือนมันเป็นไฟบังคับว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไป ถึงแม้ไม่ชอบ ถึงแม้รู้สึกว่า ยังต้องใช้ความพยายามในการ ทำมันนะคะ หรือต้องมีการลงทุนเพิ่ม เช่น อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์นะคะ หรือแบบต้องมีเรื่องของการจ่ายไปอะ เพื่อแลกมากับบางสิ่งอย่างเงี้ย ก็ทำ จงทำนะ เพราะมองว่าดีนะ การเปลี่ยนแปลง หรือสังคมใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ เมื่อคุณเปลี่ยนแล้ว คุณจะได้เงินนะ ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพการเงินเนี่ย 27 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคม แต่มันเป็นการโคจรแบบผิดปกติ ทำให้คุณอาจจะคาดการณ์ลำบาก บางทีคุณคิดว่าคุณเปลี่ยนแล้ว คุณเตรียมแล้วนะคะ คุณลงทุนแล้ว ได้ชัวร์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ชัวร์ เพราะการผิดปกติคือมันเห็นไม่ชัดเจนอะว่า เฮ้ย มันได้หรือไม่ได้ แต่อย่างไรก็คือได้ แต่ได้เนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เอางี้แล้วกันนะคะ สมมุติว่า 100 อาจจะได้ 50 แต่ที่คิดว่า 50 อาจจะได้ 100 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ จึงไม่ต้องไปคาดหวังนะคะ คุณกำลังจะทำอะไรก็ตาม คุณทำให้เต็มที่ผลลัพธ์อะ มันได้อยู่แล้ว ได้มากได้น้อยคือได้ เพราะดาวพุธโคจรเดินดีไปอยู่ในภพการเงินได้อยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องตั้งความหวังไว้แบบ สูงส่งหรือกดดันตัวเอง เพราะดาวพุธโคจรร่วมกันกับดาวราหูดาวตัวเรา ตัวเรานี่แหละที่มันเป็นปัญหาทำให้แบบ เกิด รายได้ที่หักครึ่ง เพราะเราไปบอกเขาไง อ๋อ ชัวร์ฉันให้เธอชัวร์100สุดท้าย คนที่ทำไม่ได้คือตัวคุณนะ เพราะราหูกับพุธมันเป็นดาวคู่ศัตรูอะ ราหูมาจากตัวเรา ตัวเรานี่แหละ จึงไม่ควรไปให้คำมั่นสัญญา ตกลงอะไรกันกับใคร ได้คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะ ได้มากได้น้อย เราตอบไม่ได้ แต่ได้แน่นอนนะคะ เราทำอย่างดีที่สุด เราได้เปลี่ยนตัวเองแล้ว แล้วเราทำมันไปโดยที่ไม่ต้องหวังผลตามที่เราต้องการ แต่ทำมันไปให้เต็มที่นะคะ พุธก็เจอศุกร์เจออาทิตย์ อันนี้เป็นดาวที่ดีนะคะ บางทีมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้รายได้จากหลายส่วนนะ แต่ดาวพุธมันสำคัญเนี่ย เพราะเขาไปกระตุ้นกับดาวดวงอื่นใช่ไหม เลยเป็นเรื่องของแบบ สิ่งที่คุณแบบเปลี่ยนแล้ว สังคมที่คุณ เปลี่ยนแล้ว งานที่คุณแบบ ได้เข้ามาสัมพันธ์น่ะ เพราะดาวพุธมาอยู่ในตัวเราก่อน คุณจะต้องรู้แล้วแหละว่าสิ่งเนี้ยที่คุณกำลังทำอะ ที่คุณกำลังพูด กำลังสื่อสาร กำลังซื้อ กำลังขาย กำลังเจรจาเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ แล้วคุณหวังผลว่าคุณกำลังจะได้เงินจากตัวเนี้ย ไอ้สิ่งเนี้ย คุณได้แน่นอน ทำไปเลย สุดตัว คุณได้แน่นอน แล้วสิ่งนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินของคุณ เรื่องของครอบครัวของคุณนะคะ เช่นบางทีติดต่อ ลูกค้าไว้ ติดต่อลูกค้าไว้ให้เข้ามาหาหน่อยนะคะ ติดต่อไว้แล้ว แล้วก็อาจจะได้งานใหม่นะคะ เป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ก็ได้ โปรเจกต์ใหม่ โครงการใหม่ ติดต่อไว้แล้ว แล้วก็อาจจะมาเซ็นสัญญา ในช่วงที่ดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพการเงินนี่แหละนะคะ มันมีเรื่องของการแบบเป็นดาวคู่ธาตุ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีคน อาจจะเป็นเจ้านายเราก็ได้นะคะ ที่เขาแบบ refer มาลูกค้าคนนี้ดี หรือว่าลูกค้าคนนี้ไว้ใจ ผู้ใหญ่ของเรา เคยแบบทำงานร่วมกันมา เขาก็แบบ refer เรามาว่า เฮ้ย คนนี้โอเคใช้ได้ อยากจะทำอะไรให้แนะนำให้ทำกับคุณเลย มีการติดต่อพูดคุยตกลงเจรจา ได้มานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ดาวพุธก็จะถอยกลับมาที่ตัวเราอีก เลยกลายเป็นว่ามันเหมือนมันเป็นช่วงหาเงินน่ะ ช่วงสั้นๆ นะคะ เสร็จแล้วก็กลับมา คุยกันอีก คุยกับ สิ่งเนี้ย กลุ่มเนี้ย คนเดิมนะ ถ้าเป็นลูกค้าก็ลูกค้าคนเดิม ถ้าเป็นโปรเจกต์ก็จะเป็นโปรเจกต์เดิม สังคมก็สังคมเดิม เหมือนเข้ามามีอิทธิพลอีกอะ ในช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังมาก็คือ 16 ถึง 28 มีนา แล้วก็จะมีอิทธิพลไปจนถึง 10 เมษา แต่คุณจะรู้เรื่องของดาวพุธดวงนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาว่าใครคือคนคนนั้น ที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณ อาจจะเป็นลูกค้าลูกน้องกลุ่มสังคมใหม่ๆงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆคนคนนี้จะมีส่วนในการเอื้อคุณให้ในเรื่องของการเงินอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วนะคะก็กลับมาถึงตัวเราอาจจะมีการตกลงพูดคุยกันใหม่เช่น มีการเซ็นสัญญาใหม่มีข้อตกลงอะไรบางอย่าง ที่แบบเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ อย่างบางทีคุณจะให้คนเช่าบ้านเขาเข้ามาคุย เรื่องบ้านให้คนซื้อบ้าน เขาเข้ามาคุยกับคุณเรื่องบ้านคุยเสร็จ แล้วเขาก็อาจจะวางเงิน ในช่วงที่ดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพการเงินใช่ไหมวางเงินเสร็จ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกลับมาคุยกันกับคุณใหม่นะคะเช่นอาจจะ กู้ได้ไม่เต็มจำนวนหรือมีอะไรติดขัดอะไรบางอย่างมันจะต้องเหมือนมาแบบต้องมาพูดคุยกันใหม่นะคะแล้วเขาก็จะกลับไปให้เงินคุณอีกรอบเนี่ยในช่วงที่ดาวพุธโคจรเดินเป็นปกติเข้าสู่ภพการเงินในช่วงที่2ก็คือประมาณ11เมษา มันจะสลับไปมาอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณจะรู้อยู่แล้วว่าดาวพุธดวงเนี้ย ที่มาจากภพปุตตะนะลูกน้องลูกค้า สิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่างที่คุณกำลังสื่อสารหรือติดต่อเนี่ยรู้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และมันจะเป็นเรื่องต่อเนื่องที่จะต้องคุย แล้วก็ต้องได้เงินก็ต้องกลับมาคุยแล้วก็ไปได้เงินอีกรอบนึงนะคะถือว่าดาวพุธเดินไม่เสียแล้วกันนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องรู้ว่าไอ้ภพปุตตะเนี่ยคือใครคุณจะได้โฟกัสถูกว่าอ๋อลูกค้ากลุ่มนี้แหละนะคะที่เอ๊ะเขาน่าจะเป็นกลุ่มที่ให้ประโยชน์กับเรา สมมติคุณมีลูกค้าแบบหลายภาค หลายอายุอย่างเงี้ยมันจะเป็นลูกค้ากลุ่มที่มาให้คุณก่อนหน้าก็คือให้คุณในเดือนเนี้ยเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ให้คุณเสร็จแล้วก็จะกลับมาให้คุณอีกรอบนึงอ่ะก็คือช่วงที่ดาวพุธเดินถอยกลับมาคือ16มีนาคมก็อาจจะเน้นโฟกัสในกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งพอเราโฟกัสถูกใช่ไหมคะในภพการเงินมันมีดาวเยอะมากเลยไงมันเป็นโอกาสแบบในการ คือแตกหน่อเหมือนดาวพุธเขาก็จะไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์ใช่ไหมคะดาวพุธเขาก็จะไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์คือ ปุตตะเนี่ยนะคะอาจจะเป็นลูกค้าลูกน้องหรือใครเนี่ยนะคะเขาจะมาช่วยในเรื่องของทรัพย์สินของเราช่วยในเรื่องของครอบครัวของเราช่วยในเรื่องของคู่สัญญาช่วยในเรื่องของหุ้นส่วนช่วยในเรื่องของคนรัก ช่วยนี่คือช่วยให้ได้เงินนะ มีโอกาสได้เงินเยอะเลยอ่ะคนกุมอ่ะเดี๋ยวต้องหาภพปุตตะให้ถูกเหมือนกัน รวมถึงดาวพุธมาจากภพมรณะ มรณะไปอยู่ในภพการเงิน เรื่องของการได้เงินเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปก็ได้นะคะ อย่างสมมติบางทีเรามักจะได้แบบเงินเป็นรายเดือน ก็อาจจะมีแบบอะไรที่เข้ามาแบบเพิ่มเติมก็ได้นะ เช่นไม่เคยขายของออนไลน์ได้เลยอะ อยู่ดีๆก็แบบขายได้อะช่วงนี้เป็นครั้งแรกขายของออนไลน์ การได้เงินมันแปลกแตกต่างออกไปจากเดิม คือได้เพิ่มมากขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็อาจจะได้เงินจากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะ เรื่องของต่างประเทศ เรื่องของสุขภาพ อ่ะ ก็ดาวพุธมาดีจ้ะ มาดีจ้ะ มาดีถึงตัว มาดีถึงเรื่องการเงิน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ